สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ ชี้มวยเด็ดล่วงหน้านะครับ รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ก็ถือว่าสี่คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้คู่มวยเนี่ยห้ามพลาดนะครับถือว่าเป็นมวยที่น่าดูทุกคู่เลยนะครับ ก็วันนี้มวยไทยพันธมิตรเนี่ยผมไม่ได้ลงวิจารณ์นะก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าช่วงเช้าในติดธุระนะครับ แต่ก็ลงทีเด็ดมวยชอบไปให้ที่หน้าเพจ Facebook วันนี้ใครตามก็น่าจะเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับสี่คู่ในรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคู่แรกเนี่ยเป็นบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับพบกับเจ้าเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่สองครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์ม หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ คู่สามรองคู่เอกครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับเคยเจอกันมาที่ร้อยเอ็ดนะครับวันนั้นเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับเคยแพ้มานะครับพบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่สี่คู่เอกประจำรายการครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยพบกับโปเยแอคสันป่าตองครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้ากันเลยครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้าอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็เอาข้อมูลตรงนี้เล็กๆน้อยๆครับพอไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ คู่แรกเป็นบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนพบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ บิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนหรือว่าละนองมวยไทยครับมวยจากจังหวัดละนองซ้อมอยู่ที่ระนองมวยไทยครับอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับสูงยาวครับประเภทฝีมือเข่าครับมีนอกมีในวงนอกเนี่ยก็จัดจ้านนะครับส่วนวงในลูกเก่งก็คือลูกขวางหน้านะครับ ชนะคะแนนเจ้าเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตครับแล้วก็แพ้เพชรเตชินบางแสนไฟขับที่ราชดำเนินชนะพีรพัฒน์สพงษ์อมรที่ราชดำเนินครับยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาครับ คู่ชกครับเป็นเจ้าเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ค่ายปอมงคลอินครับชื่อเดิมก็คือเจ้านิพนธ์เล็กปอมงคลอินนะครับสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสูงยาวปาดหัวตัวเท่าเลยจังหวะฝีมือบูดูดันครับเปิดเกมเดินบูเดินชนท้าดวลชวนแรกครับมีทั้งนอกมีทั้งในเหมือนกันช่วงนี้ก็ฟอร์มสดเหลือหลายนะครับแพ้ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสที่อ้อมน้อยครับชนะน็อกยกสองแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับชนะน็อกยกสองแสนเอกสราชภูมิครับที่ราชดำเนินสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับเวทพิกัดหนึ่ง ร้อยสิบสาม ปอนด์ คือถ้าพูดถึงเวท ร้อยสิบสาม เนี่ยเวทนี้เนี่ยจะเสียเปรียบเจ้าบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสและนองมวยไทยหรือว่าสตเหี่ยวบางแสนเนี่ย น้องเขาจะต่อยเวทใหญ่กว่านะครับคือต่อย ร้อยสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ไฟล่าสุดเดี๋ยวต่อย ร้อยสิบสี่ นะต่อยเขาเจ้าพีรพัฒน์ ส่วนเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินเนี่ยมาจากมวยเวทเล็กนะครับ ร้อยสี่ ร้อยห้า ล่าสุดเนี่ยมาปล่อยต่อย ร้อยสิบ ก่อนหน้าก็ต่อยประมาณ ร้อยหก ร้อยเจ็ด ก็ถือว่าน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยตามข้อมูลไฟที่ไฟที่ต่อยไฟล่าสุดของทั้งคู่นะส่วนข้อมูลน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยล่าสุดเดี๋ยวไปรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีละกัน บิ๊กบอสเนี่ยห้าสิบห้านะครับส่วนเจ้าเพชรนิพนธ์ห้าสิบสามเล็กกว่าสองกิโลรูปร่างช่วงชกปาดหัวตัวเท่าทรงมวยในประเภทเปิดเกมลุกหนักลุกแรงอยู่ที่เพชรนิพนธ์แล้วครับส่วนทรงมวยฝีมืออยู่ที่เจ้าบิ๊กบอสครับมีนอกมีในวงในมีลูกขวางด้วยนะครับหลักเหลี่ยมเชิงชก ไอ คิว สมองมวยดูดีกว่า คู่นี้เนี่ย ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่เจ้าบิ๊กบอสสอทอเหี่ยวบางแสนนะหรือว่าละนองมวยไทยครับดูหลากหลายครบเครื่องแพ้นอกยังมีในนะครับ คู่ที่สองครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับเจ้าสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับหรือว่าเชษทุ่งว่ามวยจากจังหวัดสตูลซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยซ้าย หายไปนานต่อยต่อยหยุดหยุดครับล่าสุดก็ขึ้นรายการไว้กับเจ้าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ก็ไม่ได้ต่อยถอนออกไปเพราะว่าเป็นงูสวัสด์ขึ้นที่คอก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันน้องเขาก็ซ้อมรอรายการอยู่เรื่อยๆก็ไฟนี้ก็หายจากงูสวัสด์แล้วก็ขึ้นรายการต่อเนื่องเลย ก็มีชนะสั่งฟ้านรวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินปีหกหก แล้วก็ปีหกเจ็ดเนี่ยมาชนะคะแนนเจ้าซูเปอร์ไบค์ปอพิคเนตที่ช่องเจ็ด ล่าสุดเนี่ยชนะยกสามพลอยขาวออุดรที่ช่องเจ็ดสีสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาครับดูนานๆต่อยทีปีละครั้งเลยก็ว่าได้ครับก็ เป็นแชมป์ร้อยแปดปอนด์ของช่องเจ็ดสีอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าสละแชมป์หรือยังเพราะว่าน้องเขาเนี่ย ปล่อยมาต่อยร้อยสิบสองเลยไฟนี้แต่ก็ก่อนหน้าเนี่ยก็ต่อยร้อยแปด ร้อยเก้าอยู่นะก็หายหายไปนานครับต่อยต่อยหยุดหยุดก็อย่างที่บอกไว้นะครับไฟล่าสุดเนี่ยขึ้นรายการไว้กับเจ้าเพชรเมืองกันประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นงูสวัสด์นะครับก็แจ้งถอนไปก็เพิ่งหายนะครับ คู่ชกครับสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มหรือว่าเดชสิงห์ใต้เดิมนั่นแหละครับก็สมัยก่อนก็อยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีช่วงนี้ก็กลับมาอยู่วอวังพรมครับมวยชุมพรซ้อมวอวังพรมยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจัดเลยเก๋าการผ่านมวยกระดูกมวยนี่ดีมากต่อยพวกแวววาวพวกแก่นอุบลน่ะต่อยที่รังสิตต่อยที่ศึกเพชรยินดีเนี่ยโอ้โหถือว่า ต่อยกับเจ้าแก่นอุบลเนี่ยชนะแก่นอุบลเนี่ยสองไฟเนี่ยแก่นอุบลว่าหนักๆแรงๆซ้ายหนักซ้ายแรงตัวนี้ถือว่าเอาอยู่เลยแต่ว่าไฟล่าสุดต่อยไว้เนี่ยโอ้โหทำให้ผมเสียความรู้สึกมากเลย ชนะราชันสอสมนึกที่รังสิตแพ้แวววาวบอลมหาชัยที่ราชดำเนินครับ ล่าสุดเนี่ยแพ้ทันเทพสอจิตประเสริฐที่ราชดำเนิน สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ดีกว่าทันเทพแทบจะทุกอย่างเลยไฟล่าสุด ผมก็นึกว่าดึง สอง ยกแล้วก็นึกว่าดึงราคา สาม ยกก็นึกว่าดึงอีกโอ้โหวันนั้นดึงจนแพ้ผมก็ยังงงเหมือนกัน มวยเนี่ยต่อยต่อยไม่ดีนะไฟล่าสุดเจ้าสิงห์เพชร คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับเวทนี้เนี่ยเสียเปรียบเจ้าสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มนะเพราะว่าสิงห์เพชรเนี่ยช่วงต่อยกับพวกแก่นอุบลพวกแวววาเนี่ยเขาต่อยหนึ่งร้อยสิบสองตลอดนะครับเพราะว่าน้ำหนักที่ดีน้ำหนักเก่งก็คือหนึ่งร้อยสิบสองนี่แหละแต่ก็ยังว่าครับไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันนานนะครับก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับตัวนี้ก็ในศึกในสายของทีมงานคนจัดนี่แหละครับก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่ามา ดูว่าวันนี้จะผ่านเจ้าสิงห์เพชรได้หรือเปล่าสิงห์เพชรตัวนี้จัดจ้านนะครับสู้จริงร้ายมาก ขอแค่มาสู้อย่างเดียวเจ้าสิงห์เพชรตัวนี้ผมมองว่าทั้งตีนนอกเนี่ย เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือมีซ้ายหน้าดีดดีนะเก๋ากระดูกการผ่านมวยดีครับเจอแต่ของแข็งมาตอนนั้นเลย ชนะช่วงที่ต่อยอ่าหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เนี่ยพวกแวววาวพวก แก่นอุบลมังกรเพชรพวกนี้คือต่อยดีครับ คู่นี้ซ้ายกับขวาพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือสภาพร่างกายเนี่ยก็ ดูไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากส่วนสิงห์เพชรช่วงนี้ก็ไฟนี้เป็นการมาต่อยกลางวันเป็นไฟแรกอ่ะก็ต้องดูที่สภาพร่างกายแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แต่คู่นี้เนี่ยน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ไม่ห่างกันมากนะพยัคฆ์เนี่ยประมาณสักห้าสิบสามสิงห์เพชรเนี่ยประมาณสักห้าสิบสี่ คู่นี้บรรยากาศน่าเสือสภาพแวดล้อมที่อยู่กับทีมงานคนจัดก็คือพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่แหละครับอยู่ที่ว่าวันนี้พยัคฆ์ จะหมดแรงหรือเปล่าเพราะว่าต่อยต่อยหยุดหยุดหายไปนานเหมือนกันส่วนเจ้าสิงห์เพชรเนี่ยก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นยังไงเพราะว่ามาต่อยกลางวันไฟแรกคู่นี้ผมอิงไปที่มวยคนจัดแล้วกันชอบพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับล่าสุดสิงห์เพชรเนี่ยต่อยไว้ไม่ดีอ่ะไอเราก็นึกว่าดึงนะโอ้โหถือว่า ต่อยกับทันเทพวันนั้นทันเทพเนี่ยเดินอัดเดินชนเข้าไปหรือว่าเอาอยู่เลยคู่นี้ก็ไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับจะชนะสิงห์เพชรอปิยะฟาร์ม คู่สามรองคู่เอกครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งครับต่อยกันมาที่ร้อยเอ็ดเนี่ยโอสนุกมากๆครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้พบกับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้หรือว่าเพชรสมนึกครับมวยร้อยเอ็ดซ้อมเพชรสมนึกที่ร้อยเอ็ดสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยหมัดเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนอกได้ในดีประเภทท่าทรหดหัวจิตหัวใจดีครับตามสไตล์ค่ายเพชรสมนึกครับประเภทสมองมวยทิ้งไว้ก่อนครับเอาอาศัยสภาพร่างกายอาศัยลูกหนักลูกแรงในเดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไป แพ้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ร้อยเอ็ด แล้วก็ต่อยกับทีเดชช้านครศรีครับต่อยโชว์สามยกที่สยามพารากอนครับแล้วก็ไปชนะน็อกยกสามทีเดชช้านครศรีที่สุราษฎร์ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวิษณุกลการครับมวยลำพูนซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เชียงใหม่ ยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับเป็นมวยขวา บู๊เหมือนกันแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดุดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วสมัยก่อนเนี่ยเป็นเขาให้ฉายาว่าปปากยอผู้ทรงพลังนะช่วงต่อยมวยรอบปูนเสือเนี่ยโอ้ดุดันมากๆช่วงนี้ก็ปรับสไตล์มาเล่นฝีมือบ้างครับแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ ชนะคะแนนเจ้าเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้คู่ชกในวันนี้นะครับที่ร้อยเอ็ดชนะแล้วก็มาแพ้นอกยกหนึ่งเด่นสิทธินายกธีรพงศ์ที่ช่องเจ็ดโดนขาวันนั้นไปเลย แล้วก็มา ชนะนอกยกสามรักแสนสุขโชติบางแสนที่ราชดำเนินยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยเกาะเต่าเดินต่อยเดินเตะวันนั้นเดินต่อยเพลินไปหน่อยจังหวะเสียหลักลื่นด้วยแล้วก็จังหวะเจ้าเพชรมงคลเตะตามน้ำน่าจะโดนเข้าปลายคางนะกรรมการเนี่ยนับแปดไปนะครับวันนั้นก็น่าเสียดายมากๆลูกบูลูกสู้ลูกเดินทำเนี่ยโอ้โหเกาะเต่าวันนั้นดุดันมากๆคู่นี้เนี่ยผมมองไปที่เกาะเต่านะสภาพร่างกายดีกว่าวันนี้ผมมองว่าแก้มือล้างตาได้เพชรมงคลวันนี้ผมมองว่าน่าจะถอยตั้งรับเหมือนเดิมอะมีหน้าเสือบรรยากาศชุดของพี่เอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันหน้าเสือให้ส่วนเกาะเต่าประเภท อ่าเขาเรียกว่าสมัยต่อยมวยรอบปูนเสือเนี่ยเป็นลูกรักช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้นะก็ไปที่เกาะเต่านะครับชอบไปที่ลูกบูลูกสู้ครับยิ่งโดนยิ่งเดินประเภทมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอ่ะถือว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับตัวนี้ถือว่าหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยจากแก้มือล้างตาเอาชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มได้นะครับ คู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับหรือว่าสอเพชรจำหลัดพบกับโปเยแอดสันป่าตองครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับหรือว่าสอเพชรจำหลัดครับมวยอุตรดิตถ์ซ้อมทีเอ็นมวยไทยครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ซ้ายจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายหนักซ้ายแรงครับซ้ายจัดจ้านสมัยก่อนเนี่ยพื้นๆราชเดช ช่วงนี้เนี่ยดีวันดีคืนคือเก่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาก็ถ้าแฟนมวยติดตามมวยตัวนี้อยู่ก็น่าจะ คือน่าจะรู้กันอย่างดีอะสมัยก่อนเนี่ยถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่า เจอของดีๆแล้วก็ชนะมาตลอดโดยเฉพาะยกสี่เนี่ยเป็นยกเก่งจะพลิกชนะตลอดเลยตัวเนี้ย ชนะดีเซเล็กเพชรยินดีคาเดมี่ครับที่ราชดำเนินครับต่อยกับวุฒิกรสวนน้ำตาลคีรีวันนั้นเนี่ยชกกันที่บุรีรัมย์นะครับโอ้โห มวยเนี่ย น่าจะเต้นยกห้าเยอะมาหน่อยนะก็ไม่ยอมชกกันนะครับกรรมการไล่ลงทั้งคู่เลย แล้วก็มาแพ้ปีใหม่เอราวัณที่สุราษฎร์ครับยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับโปเยแอดสันป่าตองหรือว่าวอสันใต้มวยเชียงใหม่ครับซ้อมวอสันใต้ที่เชียงใหม่ ยี่สิบห้าปีครับหนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดเซนติเมตรประเภทฝีมือหมัด มีทุกลูกครับนอกได้ในดีเชิงชกความเป็นมวยดีครับช่วงนี้ก็ฟอร์มสด แพ้นอกยกหนึ่งมังกรบูมเด็กเซียนครับที่วันลุมพินีครับชนะพยัคฆ์สุรินทร์ เค พี Power ที่ราชดำเนินครับชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ด สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับคู่นี้ถ้าพูดถึงฟอร์มหลังล่าสุดของทั้งคู่เนี่ย ราชเดชเนี่ยต่อยกับเจ้าปีใหม่เนี่ยถึงแม้จะแพ้มาก็จริงแต่ก็สู้ดีนะน้องเขาก็สู้เต็มที่แหละส่วนเจ้าโปเยเนี่ยชนะสิงห์ดำมาวันนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นเนี่ยน่าจะมาเข้าเวรแทนเจ้าอัตชัยกีฬาสปอร์ตนะเจ้าโปเย วันนั้นเนี่ยไม่มีอะไรทั้งคู่เลยโอ้โหวันนั้นชิงกันถอยชิงกันเขาเรียกว่า ยึกยึกยักยักด้วยกันทั้งคู่อ่ะกับเจ้าสิงห์ดำอ่ะแต่ว่าโปเยเนี่ยจะขยันออกอาวุธกว่านิดนึงครับยกสามยกสี่ก็ไม่พากันเดินครับคือประหยัดอาวุธทั้งคู่อ่ะคือมวยเนี่ยถือว่าต่อยกันแบบคือต่อยไม่สนุกอ่ะไฟล่าสุดเนี่ยต่อยกันอ่ะวันนั้นเนี่ยโปเยชนะไปแบบไม่ได้อะไรมากครับไม่ได้ชนะแบบว่าสดใสสวยหรูขนาดนั้น คู่นี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมองไปที่เจ้าราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะช่วงนี้ถือว่า ที เอ็น มวยไทยทำมวยมาดีนะ โดยเฉพาะดูอย่างหยกคีรีเนี่ยย่าล่าสุดเนี่ยโอ้เล็กกว่าเขาเยอะเลย น้ำหนักก็คุมเยอะลดน้ำหนักนานใครๆก็มองว่าไม่น่าจะต้านอยู่โอ้โหวันนั้นเนี่ยโชว์เก่าเลยครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยชนะเจ้าเพชรฤทธิ์เข้าไปในวันนั้นเนี่ยท่านรองเนี่ยหวานเจี๊ยบกันเลยส่วนผมนี่โดนครับเพราะว่าต่อมวยตัวใหญ่ไป คู่นี้ชอบราชเดชเทียนมวยไทยครับจังหวะฝีมือตีนซ้ายจัดจ้านครับเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในมีลูกขวางครับช่วงนี้ฉลาดนะเป็นมวยที่ยกสี่เนี่ยเก่งมากนะเจ้าราชเดชช่วงนี้นี่ดีวันดีคืนครับผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะครับต่อยพวกปานเทพวีเคเขาใหญ่พวกนี้เขาชนะมาแล้วเคยชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่ด้วยนะครับถือว่าการผ่านมวยช่วงนี้ก็เจอแต่ของดีๆมาทั้งนั้นเลยวันนี้ชอบที่ราชเดชเทียนมวยไทยจะชนะโปเยแอดสันป่าตองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบสี่คู่ในรายการนะครับ คู่แรกประจำรายการชอบไปที่เจ้าบิ๊กบอสสอทอเหี่ยวบางแสนคู่สองชอบประยักษ์ศักดิ์สตูลคู่สามชอบเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้คู่สี่คู่เอกชอบราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับส่วนสามดาวแล้วก็ห้าดาวรอหลังวันช่างวันชกนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดพร้อมน้ำหนักสอบหน้าตาช่างกันอีกรอบนะครับวันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์มวยชอบล่วงหน้าไปก่อนผิดถูกประการใดต้องขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับขอให้เฮงรวยๆทุกท่านครับวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ